เมือห้าครั้ง 2> 1, 2, 3, 4, ปรบให้ดังกว่านี้ปรบใหม่อีกที่ปรบให้ดีกว่าเดิมสวัสดีค่ะนะกักเรียนทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับครูยาอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะครูยามาสอนเรื่อง ครูยามาสอนเรื่องสำนวนคำสุภาษิตน,นะคะมีใครรู้บ้างไหมเอ่ยว่า,า,วาสำนวนคำสุภาษิตมันคืออะไรยกมือได้นะอ่าไม่รู้ไม่เป็นไรแบบนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้พร้อมกับครูยายได้เลยค่ะแต่ครูยายขออย่างเดียวก็คือให้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจเรียนนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสำนวนสำนวนสุภาษิตเนี่ยมันคืออะไรมาทำความรู้จักกับความหมายของสำนวนกันเลย กันเลยดีกว่าค่ะสำนวนนะคะก็คือใช้คําคที่คนโบราณน,นะคะใช้กันมาอย่างยาวนานค่ะเป็นการใช้คําหรือข้อความที่มา,จากจะไม่ตรงตามความหมายจริงค่ะแต่สื่อถึงความหมายอื่นที่เข้าใจง่ายกว่าค่ะส่วนใหญ่นะคะเป็นคําเปรียบเปยพูดให้เห็นภาพพูดถึงพูดให้เห็นภาพพูดให้เข้าใจแล้วก็กินใจค่ะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็คือน้าขึ้นให้รีบตักก็คือความหมายก็คือเมื่อเรามีโอกาสนะคะแล้วก็ควรรีบคว้ามันเอาไว้ค่ะตัวอย่างที่สองนะคะก็จะเป็นเข้าได้เข้าเข็มค่ะความหมายก็จะเป็นอ,อยู่ในช่วงเวลาสําคัญหรือจังหวะที่เหมาะสมค่ะต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้สำนวนสุภาษิตว่ามันคืออะไรค่ะ ส่วนความหมายของคําสุภาษิตนะคะนักเรียนรู้ไหมคะว่าสุภาษิตเนี่ยมาจากอะไรอ่าไม่ก้ไม่เป็นไรค่ะก็คือสุภาษิตนะคะย่อมาจากสูแปลว่าดีค่ะแล้วก็ภาษิตแปลว่าคําพูดค่ะถ้าเรามารวมกันเนี่ยก็แปลว่าคําพูดที่ดีค่ะสุภาษิตนะคะก็เป็นคุยคาสั้น ที่ให้ข้อคิดคำสอนเตือนใจและแนวทางการดำรงชีวิตเนื้อหาจะตรงไปตรงมาชี้ให้เห็นกติธรรมความจริงและข้อควรระวังค่ะครูจะยกตัวอย่างนะคะปลาปลาหมอตายเพราะปากค่ะความหมายก็คือว่าพูดไม่ระวังอาจนำภัยสูส่ตนเองค่ะเข้าเมืองตาเหลียวต้องเหลิวตาตามนะคะความหมายก็คือ สอนให้รู้จักปรับตัวให้กับสภาพแวดล้อมค่ะดังนั้นนะคะสำนวนและสุภาษิตแม้จะเป็นถ้อยคำที่สืบมาตั้งแต่โบราณนะคะแต่มีจุดประสงค์ที่ต่างกันค่ะสำนวนนะคะเน้นคำสลัสรวย<ม>ใช้คำแบบเลยสื่อความหมายไม่ตรงตัวค่ะส่วนสุภาษิตนะคะก็คือเน้นข้อคิดกติสอนใจใช้คำตรงไปตรงมาค่ะ นะคะครูยาก็บอกแล้วว่าสำนวนคำสุภาษ,ษิตมันเป็นมายังไงวันนี้นะคะครูก็มีเกมเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนในห้องทุกคนนะคะร่วมกันทำโดยการที่ครูมีความหมายของคำสุภาษ,ษิตแล้วก็สำนวนของคำสุภาษ,ษิตนะคะนี่เยอะเลยเต็มตะกร้าเลย เดี๋ยวเรมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเนื่องจากที่ครูมีตะกร้าที่ได้เกินไปนะคะเดี๋ยวครูจะเทสำนวนนะคะไปลงที่นี่เลยนะคะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะบอกว่าความหมายเนี่ยมันเป็นของสำนวนไหนเดี๋ยวครูก็จะมาแปะบนนี้นะคะเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อไม่ให้เสียนาฬิกาคำแรกที่ได้นะคะคือคำอะไร มีโอกาสควรรีบทำํำมมาหากันดีกว่าค่ะหรือมีใครรู้บ้างว่ามีโอกาสควรรีบทำเนี่ยมันคือสำนวนอะไรรู้ไหมคะเด็กๆไม่รู้นะคะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาหาพร้อมกันดีกว่าค่ะเอออันไหนนะข้าวหูซ้ายทะลูกหูขวารึเปล่าอัจจะยังนะ หัวร้านได้วีหรือเปล่าก็อาจจะยังนะคะนะคะดกฉัา,าค่ะอ่าอันนี้หรือเปล่าน้ำขึ้นให้รีบตกักตรงกับมีโอกาสควรรีบทำไหมคะใช่ค่ะแล้วก็แปะไว้เลยค่ะน้ำขึ้นให้รีบตกัก คำต่อไปนะคะก็คือคำที่สองนะคะง่ายสะดวกมีใครรู้ไหมคะว่าเป็นสำนวนคำไหนรู้ไหมคะเด็กๆไม่รู้ไม่เป็นไรคะ่ะแต่จริงๆอันนี้มันแบบมันมันง่ายมากๆเลยนะคะเหมือนเราปอกอะไรคะทุกเรียนหรือเปล่าอัดตียยังแมงเงาะหรือเปล่าก็ง่ายเหมือนกัน คือปอกกล้วยเข้าปากนะคะตรงกับคำว่าง่ายสะดวกนะคะคำต่อไปค่ะหาแค่พอกินไปวันๆทำให้พอเสร็จไปครึ่งๆเออะไรเอยอืมหนักไม่เอาเบาไม่สู้ไหมนะอาจจะยังไม่ใช่นะคะยาวหวัง บลหน้าก็ไม่ยังไม่ใช่นะคะเป็นคำตอบที่ยังไม่ถูกต้องนะคะคำหน้าบนหลังคนก็อาจจะยังไม่ใช่ตามข้าวสารตามข้าวสารกรอบหม้อใช่ค่ะแล้วก็แปะไปเลยค่ะเป็นความหมายที่หาแค่พอกินไปวันๆันทำให้พอเสร็จไปครึ่งๆนะคะคำต่อไปค่ะ คนที่ชอบพูดเออะแสดงว่าเก่งแต่ไม่กลาดด้าจริงอุ๊ยมาค่ะหาคำดีกว่าฝากเราไว้กับแมวยังไม่ใช่นะคะคนดีผีคุ้มยังไม่ใช่นะคะอ่านี่เจวแล้วหมาเห่าใบตองแห้งค่ะแล้วก็แปะไปเลยค่ะ คำสุดท้ายนะคะตนเองจะทำอะไรอย่าให้ผู้อื่นหรือญาติพี่น้องต้องเสื่อมเสียหรือพลอยเดือดร้อนไปด้วยค่ะอันนี้นะคะก็เป็นคำง,ง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะนี่ปลาหน้าตัวเดียวเหม็นไปทั้งหมดทั้งข้อค่ะเราก็แปะไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคําต่อไปดีกว่าค่ะว่ามันเป็นคําอะไรมาเล้ค่ะคําต่อไปนะคะไม่ช่วยทำแล้วยังขัดขวางการทํางานของผู้อื่นอันนี้เป็นคำง่ายๆค่ะนี่เมื่อไม่พายเอาเท้าลาน,น้ําค่ะคนทําดีเทวดาย่อมคุ้มครองค่ะอันนี้ก็ ทำง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะวันนี้นักเรียนทำดีแล้วหรือยังคะเด็กๆคนไหนนะคะที่รู้สำนวนว่าเป็นสำนวนไหมสามารถบอกได้นะคะเดี๋ยวครูจะให้คะแนนหนึ่งคะแนนค่ะนี่ค่ะคนดีผีคุ้มค่ะคำต่อไปค่ะ ทำเรียนแบบคนอื่นจอ,อทำเรียนแบบคนใหญ่คนโตท,ทั้งทั้งที่ตนไม่มีสตพย์หรือความสามารถมากพอค่ะอันนี้นะคะก็เป็นทางง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะเห็นชาน้างขี้ขี้ตามช้างค่ะตัวคนเดียวโดดเดี่ยวไม่มีพวกพ้าเจอเลยหัวเดียวกับเทียมรีบค่ะ ปล่อยสตูไปอาจจะทำร้ายภายหลังค่ะอันนี้ก็ง่ายๆนะคะนี่ปล่อยเสือเข้าป่าค่ะอันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งชุดเดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปกันเลยกว่าค่ะมาค่ะคำต่อไปนะคะหาผลประโยชน์ให้กับตนเองโดยที่ขูดรีดจากคนอื่นค่ะ อันนี้นะคะครูก็มีสำนวนก็ไม่มากแล้วนะคะเพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการเฉลยสำนวนไปแล้วไปครึ่งหนึ่งนะคะก็ไม่ถือว่าครึ่งแต่ก็ก็นั่นแหละค่ะนะคะลนะประโยชน์ให้กับตนเองอ่าเสร็จแล้วค่ะทำนาบนหลังคนนะคะคําต่อไปค่ะพูดที่ได้รับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ให้กับตนเองหัวล้านได้หวีค่ะ ก็ในเมื่อเราหัวล้านนะคะเราจะเอาหวีไปทำใหมู่กไหมค่ะคำต่อไปเลยค่ะคิดจะเอาทั้งสองอย่างซึ่งอาจไม่สำเร็จทั้งสองอย่างค่ะอันนี้นะคะก็จับปลาสองมือค่ะคำต่อไปนะคะเมื่อพลาดไปแล้วก็ย่อมเลยตามเลยค่ะเพื่อไม่ให้เสียเชิงค่ะ คำดีกว่าสำนวนนี้เป็นสำนวนไหนเออ,เ,อ,อเจอแล้วค่ะโตก,กระไดภัยโจรค่ะคนที่มีอํานาจหน้าที่หรือตําแหน่งสูงกว่าคนที่อยู่ใต้อํานาจซึ่งจะทําอย่างไรกับคนคนนั้นก็ได้อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะก็ลูกไก่ในกามเมอค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่3แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปดีกว่าค่ะ เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจำนวนจำนวนสุภาษสิทธิ์มันเป็นอย่างไรวันนี้นะคะครูก็มีการบ้านให้นักเรียนนะคะกลับไปทำการบ้านโดยที่ให้าวาดรูปํำนวนแล้วก็เขียนความหมายยกตัวอย่างก็คือสมมติสมมติว่าเราจะเอาํำนวนค่าจะเขียนว่าค่าควายอย่าเสียดายคลิกค่ะเราก็เขียนไปเลยคะ่ะ สำนวนค่าควายอยากจจไดพริกแล้วก็พร้อมวาดรูปตามนี้ได้เลยค่ะหรือว่ารูปอื่นก็ได้นะคะตามจินตนาการของเราได้เลยค่ะพร้อมกับความหมายของมันนะคะและทีนี้เนี่ยให้นัเกเรยียนไปวาดในกระดาษร้อยปอนระบายสีตกแต่งให้สวยงามค่ะส่งส่งครูอาทิตย์หน้านะคะส่วนวันนี้ขอบคุณค่ะ